เข้าเรื่องค่ะ
เขาเรื่องอะไรนะคะ
พี่ไปเม้นเลยพี่
พี่ไปเม้นยาหญิงเลย
คือ อันนี้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้แบบไอ้นี่นะพี่ไม่ได้แบบไวยใสนะจะบอกว่าพี่ไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นคำด่าอันนี้เรื่องจริงๆเลยนะเพราะว่าพี่เข้าใจว่าถ้าเป็นคำด่านะคะหมายถึงว่าคำที่พวกพวกน้องๆเน็ตไอดอลเล่นกันเนี่ยต้องเป็นดอกทานตะวันสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยพี่แค่คิดว่าอะตอนนั้นน่ะมันความหมายของพี่เก๋อะค่ะคือโลกสวยจังเลยเป็นสีชมพูแต่ว่าด้วยความที่พี่อะไม่ได้เลือกเป็นตรงหัวใจก็เลือกเป็นดอกไม้สีชมพูก็เหมือนกับอะไรก็สวยโลกสดใสถ้าเกิดใครอ่านดีๆนะคะเผอิญตอนนั้นที่เขาแคปเว็บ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 นั้นที่แคปไปเนี่ยมันเป็นอันแรกเพราะตอนที่เก๋เขาไปส่งดอกไม้เสร็จเนี่ยน้องหญิงเขาก็มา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 คลิกไลค์ที่รูปใช่ไหมคะเก๋ก็เข้าไปเขียนว่าเออช่วงนี้แบบชีวิตมีความสุข in love จังเลยอะไรก็เป็นสีชมพูแค่นั้นเลยจริงๆค่ะแค่นั้นเลยเพราะว่าคือพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นคำที่เขาต้องใช้ใช้ต่อว่ากันหรือเป็นอักษรย่อหรือว่าเป็น symbolic สัญลักษณ์อะไรเงี้ยพี่ไม่รู้จริงๆ
มีคนเข้ามาถามเยอะไหมครับพี่เก๋พอในหนึ่งธรรมดา
คือวันนั้นนะคะเผอิญโชคดีมากเลยแบบว่าพี่งานเข้าเลยค่ะเผอิญวันนั้นตรงวันอาทิตย์พอดีแล้วพี่ออกบูธพอดีพี่ทำพี่ขายชาใช่พี่ก็ไปขายชาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีคนโทรมาเยอะมากนักข่าวน้องๆโทรมาเต็มเลยว่าพี่เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวยาย่าหญิงเองน่ารักมากๆเขาเผอิญมีคนโทรไปสัมภาษณ์ยาย่าหญิงก่อนหญิงเขาก็เลยส่ง inbox ค่ะ direct message มาว่าเนี่ยเออพี่เก๋เดี๋ยวอาจจะมีคนสัมภาษณ์อย่าตกใจนะแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องอุ้ยนั่นน่ะดิเก๋ยังมีไลน์เก็บไว้เลยนะบอกว่าแล้วพี่จะไปด่าน้องเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเพราะรู้จักสนิทกันอยู่แล้วเคยทำงานด้วยกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหวานใจของหญิงเนี่ยก็เป็นน้องชายแท้ๆของเพื่อนสนิทเก๋สมัยเรียนตุลเนี่ยต้องบอกว่าเห็นตุลตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่แบบยุคประถมอะค่ะเพราะว่าพี่สาวตุลเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเก๋เลยที่โรงเรียนแค่นั้นเลยค่ะ
ไม่คิดใช่ไหมคะว่าจะเกิดดราม่าแรงขนาด
ใช่แล้วแบบพี่ไม่รู้เรื่องจนกระทั่งพี่มาทำงานตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อะค่ะน้องที่ขายของบูธข้างๆคือน้องของบูธเอมมี่เขาบอกว่าพี่เก๋พี่กับพี่ยาย่าหญิงทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่แบบยาย่าหญิงทะเลาะกันเรื่องอะไรก็พี่เก๋ให้ดอกไม้เขาอ๋อดอกไม้สีชมพูเออเออพี่ให้เองอ้าวไม่ด่าเขาบอกไม่ใช่คือมันคือโลกสดใสพี่นึกว่าสีชมพูมันคือโดเรมีอะไรเงี้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้แกล้งซื่อนะอะไรแล้วที่สำคัญพี่ว่าพี่เก๋เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะถ้าจะทำอะไรแบบเนี้ยคงไม่ทำออกสื่อขนาดนั้นหรอกนึกออกปะแล้วก็อยู่วงการมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะเด็กๆไม่มีปัญหากับใครเลยไม่มีศัตรูกับใครเลย
แล้วมัน มันจะต้องแบบระมัดระวังกว่านี้ไหมพี่เก๋
คิดหนักเลยค่ะคิดหนักเลยวันก่อนเนี่ยจะส่งความน่ารักว่าหวานจังเลยเป็นลูกอมยิ้มเพื่อนผู้จัดการบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าส่งอย่าเพิ่งแกเหรอจะฉันถามเด็กก่อนคือเราก็ไม่ทันเด็กสมัยใหม่เนอะก็ต้องถามลูกน้องที่ออฟฟิศว่าถ้าส่งอมยิ้มแปลว่าอะไรเปล่ากลัวว่าไปด่าเขาเป็นปัญญาอ่อนอีกพี่ก็เลยบอกว่าต้องตอนนี้ก็มาระวังมากเลยต่อไปนี้เก๋เลยตั้งใจเลยว่าจะมีอยู่สองสีคือหัวใจกับยกนิ้วโป้งถ้าผิดแผกจากนี้เนี่ยจะไม่กล้าแล้วเลยนะคะน้องๆขอบคุณค่ะอุตส่าห์หาประเด็นให้พี่มีที่ยืนในที่แบบว่าที่ในในในช่องสื่อนะคะขอบคุณค่ะ